สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 4 EP สุดท้ายข้อ Engage Bonus Engage Bonus เป็นแผนจ่ายเงินปันผลข้อหลักที่คุณมีการซื้อซ้ำเพียงเล็กน้อยต่อเดือน แต่คุณสามารถรับเงินปันผลได้ในระยะยาว ยิ่งคุณชวนเพื่อนและสร้างทีมงานให้เติบโตมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมั่นคงมากเท่านั้น เมื่อคุณขยายทีมติดตัวได้ทั้งหมด 7 ทีม ซึ่งแต่ละทีมมีการขยายต่อลงไปเรื่อยๆ ได้ถึง 7 ระดับชั้น เงื่อนไขในการรับเงินปันผลมีดังนี้ หากคุณมีการซื้อซ้ำครบที่ 120 MP ในเดือน และทีมติดตัวที่ 1 ของคุณมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะได้รับเงินปันผล 2 ระดับชั้น และทีมติดตัวที่ 2 ของคุณมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะยังคงรับเงินปันผลได้ 2 ระดับชั้น และทีมติดตัวที่ 3 ของคุณมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะได้รับเงินปันผล 3 ระดับชั้น และทีมติดตัวที่ 4 ของคุณมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะได้รับเงินปันผล 4 ระดับชั้น และทีมติดตัวที่ 5 ของคุณมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะได้รับเงินปันผล 5 ระดับชั้น และทีมติดตัวที่ 6 ของคุณมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะได้รับเงินปันผล 6 ระดับชั้น และหากทีมที่ 7 ที่ติดตัวของคุณไม่ได้มีการซื้อซ้ำหรือซื้อไม่ครบ 120 MP ในเดือน แต่คนถัดไปมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือน คุณจะได้รับเงินปันผล 7 ระดับชั้นเช่นเดิม ยกตัวอย่างในการรับเงินปันผล คุณมีทีมงานติดตัวทั้งหมด 7 ทีม แต่ละทีมสามารถขยายต่อได้เพียงแค่ชั้นละ 3 คน ลงมา 7 ระดับชั้น คุณจะมีคนทั้งสิ้น 7,651 คน ซึ่งตัวคุณและทีมทั้งหมดมีการซื้อซ้ำครบ 120 MP ในเดือนทุกคน เงินปันผลที่คุณจะได้รับในชั้นที่ 1 เท่ากับ 183 บาท ชั้นที่2ถึง5เท่ากับ 43,848 บาท ชั้นที่ 6 เท่ากับ 133,188 บาท และชั้นที่ 7 เท่ากับ 532,753 บาท รวมเงินปันผลที่คุณจะได้รับเท่ากับ 79,972 บาท นี่เป็นตัวอย่างในการรับเงินปันผลที่เกิดจากทีมงานของคุณ ขยายต่อเพียงแค่ชั้นละ 3 คน หากทีมทั้งหมดของคุณสามารถขยายทีมงานได้เพิ่มขึ้น คุณจะได้รับเงินปันผลที่มากกว่านี้ จบไปแล้วนะครับใน EP ที่ 4 ข้อ Engage Bonus แล้วพบกันได้ใหม่ สวัสดีครับ